สบายดีครับท่านผู้ชม เที่ยวเมืองค่ำแล้วก็พากันกลับมาเมืองโพนสวรรค์ คืนนี้เป็นคืนที่สอง สิย้ายมานอนพักอยู่โรงแรมเชียงขวางวิว คลิปนี้สิพาท่านไปชมรีวิวโรงแรมเชียงขวางวิว ที่ตั้งอยู่เทิงภู ห้องนอนติดแอร์กว้างขวาง ห้องน้ำสะอาด บรรยากาศดี ทิวทัศน์สวยงาม อากาศเย็นสบายดี เหลียวลงมาเห็นตัวเมืองโพนสวรรค์รอบทิศ มื้ออื่นเช้าสิพาไปส้มไปซื้ออาหาร พร้อมกับอำลาตลาดน้ำงำเมืองโพนสวรรค์ ก่อนสิเดินทางไปเที่ยวชมทุ่งไหหินแห่งที่สาม ได้ที่พักที่เช่าแล้วก็พากันลงไปกินข้าวแลง ร้านอาหารอยู่ข้างหนองน้ำงำ อยู่ด้านหน้าของทางขึ้นโรงแรม เมนูแบทั้งปิ้งทั้งอ่อมทั้งอบหรือว่าตุ๋นแบ ค่าอาหารพร้อมเครื่องดื่มสำหรับสี่คนคำนี้ หนึ่งแสนแปดสิบพันกีบ อิ่มแล้วก็พากันกลับขึ้นไปนอนพักผ่อนอยู่โรงแรมเทิงภู ชมไฟแสงสีที่สวยงามยามค่ำคืนของตัวเมืองโพนสวรรค์ หกโมงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะผู้เฒ่าผู้ไทยแต่งตัวเก็บสัมภาระเรียบร้อย ออกจากห้องขึ้นไปเทิงภูหน้าที่พัก ถ่ายภาพมุมต่างๆที่มีฉากหลังคือตัวเมืองโพนสวรรค์ แล้วก็ลานอเนกประสงค์เป็นวงกลมเทิงยอดภู ล้อมรอบด้วยที่พักเป็นหลังๆ แต่ละหลังก็มีหลายห้อง บรรยากาศยามเช้าสดชื่นแจ่มใส เบิ่งจากเทิงภู เลี้ยวไปไกลๆก็เห็นตัวเมืองโพนสวรรค์ที่มีพื้นที่กว้างขวาง เป็นเมืองขนาดใหญ่ บ้านเฮือนหนาแน่นพอสมควร เปรียบเทียบแล้วอาจสิพอใกล้เคียง หรือว่าใหญ่กว่าตัวเมืองสกลนครสักเล็กน้อย สำหรับค่าที่พักคืนนี้ห้องละ สองแสนห้าสิบพัน แต่เนื่องจากว่ามีมีอาหารเช้าให้กิน เพิ่นก็เลยลดเหลือให้ห้องละ สองแสนสามสิบพัน ถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะของเฮาก็ลงจากเทิงภู สิไปส้มไปซื้ออาหารเช้าพร้อมกับอำลาตลาดน้ำงำ ที่ผู้ชมเห็นทางขวามือคือหนองน้ำหงำ หนองน้ำสาธารณะหน้าที่พัก ฝั่งขวามือคือร้านอาหารที่คณะผู้เฒ่าผู้ไทยไปกินข้าวแลงเมื่อคืนที่ผ่านมา เมืองโพนสวรรค์นี้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเมืองแปลก เป็นเมืองเอกและเป็นที่ตั้งของแขวงเชียงขวาง ซึ่งย้ายมาจากเมืองพวนหรือเมืองคูนแต่เก่า ประวัติความเป็นมาของเมืองพวนหรือว่าเมืองคูน ศึกษาจากพงศาวดารล้านช้างบันทึกไว้ว่า เจ้าเจ็ดเจือง ผู้สร้างเมืองพวนเชียงขวาง มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นราชธานี มีกษัตริย์ราชวงศ์พวนเชียงขวางปกครองติดต่อกันมาถึง ห้าสิบสอง พระองค์ ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมืองพวนเชียงขวาง จึงได้กลายเป็นแขวงเชียงขวางหรือเป็นจังหวัดหนึ่งของสปปลาว เมื่อครั้งเกิดสงครามอินโดจีนหรือสงครามเวียดนาม เมืองพวนเชียงขวางถูกระเบิดทำลายเสียหาย จึงได้ย้ายที่ตั้งแขวงเชียงขวางจากเมืองพวนไปอยู่เมืองโพนสวรรค์ คนทั่วไปจึงเอิ้นเมืองนี้ว่าเมืองพวนหรือเมืองคูนเท่านั้น ส่วนคำว่าเชียงขวางเป็นชื่อของแขวงซึ่งได้ย้ายไปตั้งอยู่เมืองโพนสวรรค์แล้ว ขอเชิญทุกท่านไปเบิ่งไปชมบรรยากาศตลาดน้ำหงำยามเช้าแห่งเมืองโพนสวรรค์นำกันครับ ก็เหมือนบรรยากาศเหมือนวันก่อน เหมือนเมื่อวาน เชอรี่ กล่องละหกสิบพัน ตลาดน้ำหงำ ตลาดยามเช้าแห่งเมืองโพนสวรรค์ ไข่แมงมันนะครับ ไข่แมงมัน กระรอกกระแต สัตว์ป่ากระรอกกระแตไข่แมงมัน โลเท่าเลอโลละแสนห้า แสนห้าก็ประมาณสามร้อยบาท มาอีกแล้ว มาอีกแล้วโลละแสนห้า แสนหนึ่งก็สองร้อยแสนห้าก็สามร้อยบาท โอ้เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
แซ่บบ่หวานนี่ น้องว่าแซ่บ
แซ่บระเบิดกลับมาหาอีกนี่
มาขอบใจขอบใจ
ปลาหยังอันนี้
ปลาพี่เหลือ
ปลาพี่เลอะนี่ครับ
เออปลาปิ้งธรรมชาติ ไม่เอาแล้วจับฝา เออ
ชื่อมันว่าปลาหยัง
ปลาเอ้ยวันเขาห้องปลาอย่างอันนี้ จักเออเขียนทั้งหลังแล้วไม่ปลา เอ๊ะปลาอย่าง
อันนี้ก็ปลาหลาดนะครับ ตัวใหญ่ เกือบตัวละหนึ่งกิโลนี่คือตลาด ไปเบิ่งปลาน้ำหงำ ตลาดน้ำหงำโอ้คำมันอยู่เคยแล้วซื้อแล้วแต่เพื่อเขาเอ็ดสุกิน
อ้าวจะให้เชียงขวางสบ
ไทยในเมืองไทย
อ้าวคือว่ามาว่าอยู่เขินให้คือเว่าไทยเชียงขวางเนี่ยข่อยมาอยู่นี่เจ็ดปีแต่ข่อยยังเว้าไทยเชียงขวางบ่เป็นอยู่ <laughs> จังว่า
เอา
คือคือบ่คือไทยเชียงขวางบ่
เออ อยู่เขิน
มัน ปลาหยังครับอันนี้
ตอนนั้นแม่นปลาคอ
โอ้ปลาเพาะ
โอ้เป็นอันนี้บ่ปลาเพาะ
คอน้ำคลองเลย
ปลาเพาะน้ำคลอง โลเทเลอร์
ปลาน้ำของหรือปลาเลี้ยง
ปลาน้ำคลองเจ้าโลหนึ่งแสนเจ้า
แสนสาวสาวสองร้อยกว่าบาทเนาะ
อันนี้ยีซกบ่
ป่าป่า จะไปทำอันนั้นแล้วมัน
เอา
เอาเลย
สนใจอยู่ถามแล้วบ่
วิ่งได้แล้วนะ
บ่ขักแต่แม่ค้าเราบ่ตอบว่าปลาหยังอะนะ
ปลาธรรมชาตินะ
เอานี่น้ำเนี่ยนะ
เออยังตุ้นเดียวแหละ
อืมชิ้นเดียวนะต้มไก่
เอาตัวใดเอาไม้ใด
เอาจะมาเนี่ย หรือจะเอานี่
บ่เอาอะดิ
มีเอามันมัน
มัน
เอานี่
มันมัน
อย่าง
อันนึงบ่
เออเอาโรดไทยสิกินฮะ
อืม
เลือกเลยเลือกแล้วตัดเลยน้องตัดให้
เออ เจียวเดี๋ยวเอานี่ยังเจียวเอานี่ยัง
อืม ยังเอาตัวไหนล่ะเจียว
เจียวตัวเริ่มมันเฮาเดียวกับมัน แนวกินนี่
เออ
ครบหมด
เจียวตัวไหนแซ่บ กินก็เนี่ย
แซ่บไปคนละอย่าง เจ้านุบุญเคยกินแล้วว่าแจ่วอันนี้
อืม
กินอันนี้เนาะ
เจียวยังไง
แจ่วนอบุญ
น่าวนนอบุญ
เจียวนี่นะกินพริกน้ำพริกนี่นะ
เออน้ำ คนละคนละคนละความหมาย
แม่น
เออ
เราความหมายนั้นแจ่วบองเส้นขวาง
เออ เออ
เออเจียวบอง
อย่าบอกเชียงขวางเออเอา
เจียวบองนั่นแหละ
อันถ้าหมายถึงเจียวบองอันนั้นเราถึงหมายถึงเจียวตำเจียว
นั่นแล้วแจ่วบองเส้นขวาง หรือว่าอย่าแจ่วปลา
ข้าวเหนียวโลละ
เก้าพัน
โลละสามพัน สี่สิบบาท เนาะ
โอ้นั่นพอดีละ
เออ
เก้าพัน
สามพันกับสี่สิบบาท
เอาตัวไหนบอกเจียวเขาได้ไหม
เอาเจียวเอาเจียวบองเชียงขวาง
ตัวเล็ก
ตัว
อืม
ได้แล้ว
นี้เหรอเออเอาตัวนี้
ตลับก็มีอยู่หามีถือเข้ามา
แม่ค้าคนสวยใจดี
ได้บอ
อืม
ได้บอสนี่
พอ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 
อ๋อ เอาเอาตัวนี้เข้าเลยนั่นกันเลยบ่
ได้เลย
ไปเลยบ่
เป็นเท่าไหร่แล้ว
ปลาเด้ปลา
น้ำปลา
ปลาปลาปลา
คิดไหนล่ะ
เออนั่นล่ะ
มันนั้นไม่เย็นบ่ เอาอันนึงเอาอันนึง
เย็นธรรมดาเอาอันนึงเอาอันนึงพอ
เอาอันนึงเออ
อันนี้จากบ้านเนี่ย
ยังอุ่นอยู่
ยังอุ่นหางฮ้อนหากะมา
จากพันเนี่ย
สองห้าพัน
อืม
สองห้าพัน
สองหมื่นห้าว่ะเอาของสองเลย
ใส่ถุง แยก
เออ
อันอื่นเหลือ
โอ้จะออนแต่ประหลาดนี่แหละ พระกำนัน
ได้บอ
เนี่ยนะไปลาบนะประหลาดเนี่ย
พี่ลึกเออ บลาบเราต้ม
อืม เมื่อวานพาชมแล้ว
กระทะซื้อกระเทียมนะแต่ไปไหม อันละลาย
นี่เอาตัวนี้ เอาตัวนี้กำนัน กำนัน เจ็ดสิบพันร้อยสี่สิบโลมันบ่ โลละร้อยสี่สิบกระเทียมโทน
ตัวนี้ของของเพื่อนบ้านเลย
บูเองนะบ้านเฮา หกสิบพันร้อยซาว ไม่ได้น้อยไหน
ซื้อ
เอาเท่าไหร่ เอาไปอันนั้นเลยตัวนี้เป็นยาได้ตัว
ไปดองเหล้าเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
แม่นแล้ว
ในค่ายแห่งหู้
ได้รับเป็นกิโล
จะพันในโลนึง
กินมันนี่เราต้มมันไหน
อัน ฮอดด่านนี่เขาสิบริบของอ้ายบ่
เป็นหยังไออันนี้บ่เป็นหยัง
โอ้
ตัวนี้กิบมันจะไปบ่ได้
โอ้ดอกพิน้
โอ อันนี้ไปบ่ได้เลยเนาะ มันงามเลยถ้ามันสดดิมันสิ
จะพัน
หกสิบพัน ข้าวเพชรเพื่อนนี้
เห็นเลย เปยา
ดอกปิ่นนะครับเอาข้ามแดนไม่ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะกลับมาเยี่ยมกำนันนะครับ ถ้าซื้อนี่ไปจะได้กลับมาเยี่ยม
บ่แล้วด่านมันตรวจนะ
มันแกะ
ควัก เห็นแนวถูกๆอยากซื้อหลายอย่างกับบอกล้า เสียดายอยู่
ก็หอกกระแตมันนะบ่
เออ
เอาจะไปเย็นเนี่ย
ฮะ ทำมาดู
จะพันแต่ตัว
เขาเลยไหมคะ
สี่ห้าแสน
ห้าแสน ประมาณพันหนึ่ง ประมาณพันหนึ่ง พอซื้อเนาะ
โอ้ โอ้แต่
โอ้ไปละ เอาอำลาเชียงขวาง ชื่นชมนะกระรอกกระแตไก่ป่า เราก็จะไปที่ เดินทางต่อนะครับ ตอนหนุ่มเราได้กับข้าวแล้ว
ได้ครับผมครับ
ยังไม่ได้ถ่าย โอ้เข้มแข็งนะพี่น้องเมืองเชียงขวาง
โอ้เข้มแข็งเข้มแข็ง สุดยอดสุดยอด
กุดบายตลาดหนองน้ำหงำ ครับพบกันใหม่โอกาสหน้า จากคำ บอกเล่าของ ชาวเมืองนะครับว่าถ้า จะทานข้าวจี่ ให้อร่อยอร่อยต้อง ร้านนี้นะครับ ร้านข้าวจี่แซ่บเจ็ดเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าข้าวจี่คืออะไร นะครับ นี่คือข้าวจี่ เข้าใจให้ถูกต้องนะครับว่าข้าวจี่เมืองไทยกับ ข้าวจี่เมืองลาว ขอบเจอหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้ไม่พลาดชมคลิปมือเหมือของผู้เฒ่าผู้ไทยในโอกาสต่อไป คลิปต่อไปสิพาท่านไปชมทุ่งไหหินแห่งที่สาม ซึ่งมีความยิ่งใหญ่รองจากแห่งที่หนึ่ง อยู่ทางเมืองผาไซห่างออกไปจากถนนเหนือสิบสามกิโลเมตร สำหรับคลิปนี้ขอบเจอหลายๆสบายดีครับ